โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับช่องกองกุ๊กนะครับ โอเค ก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมมีแอปพลิเคชันเกมนะครับ ที่สามารถหารายได้เสริม เราสามารถนำแต้มไปแลกกับเงินได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำได้จริงๆ เพียงแค่เราดูโฆษณาหรือไม่ก็เราทำกิจกรรม ตามที่แอปเกมนั้นกำหนดให้ แล้วก็ทำเสร็จเราจะได้รับแต้ม แล้วก็เราก็มาสะสมกันนะครับ เราก็มาสะสมแต้มไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งถ้าเราคิดว่าน่าจะพอแล้ว เราก็สามารถนำแต้มนั้นไปแลกกับเงินได้นะครับ ผมก็แนะนำก็แอปนี้เลยนะครับ แอปนี้สามารถใช้งานได้ง่ายๆ เพียงแค่เราเข้าแล้วก็เข้าสมัครนะครับ เราเข้าสมัครเกมนะครับ แล้วก็สามารถถอนวันต่อวันได้ แล้วก็ทีนี้ผมก็ทำมาเข้าเดือนที่ 2 ซึ่งกำลังไปได้ดี มันไม่ยากอย่างที่คิด เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนเราก็สามารถนำแต้มนั้นไปแลกเงินสดได้แบบได้เยอะมหาศาล โอ้โห อยู่ที่เราขยันด้วยนะ ถ้าเราขยันมากเท่าไหร่เราก็จะได้ ก็สุดท้ายผมก็อยากจะฝากให้กับทุกคนว่าสำหรับใครที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถกดลิงก์ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถกดลิงก์แล้วก็ทักไปได้นะครับ จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ